ครับผมภัทรพลนามบุตรนะครับ วันนี้เสียงอาจจะขาดขาดหายหายนะครับรู้สึกว่าสัญญาณจะไม่ค่อยดีหรือว่าสัญญาณทาง ทางห้องเราเป็นยังไง แต่ทางผมนี่มันขาดขาดหายหายถ้าเกิดมัน มันขาดหายก็ฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ <laughs> ครับก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ผมกับอาจารย์อภิชาติได้ปรึกษากันในเรื่องการทำธุรกิจ เราจะทำอะไรกันดี ผมก็เสนอว่ามีงานหนึ่งดีมากเลยครับ แล้วผมก็ว่า ตอนนี้มันก็ยังดีอยู่นะครับ แต่มันลงทุน หมื่นห้าพัน นะครับ ลง ลงทุน หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ แผนการตลาดก็โอเคนะครับอนาคตก็ดีนะครับ แต่เมื่อมองกลับไปข้างหลังเนี่ยนะครับ ฮัลโหลไม่ทราบว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับ
เสียงดังฟัง
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนเลยครับชัดแจ๋วครับ
ก็ เพราะ
ชัดเจนชัดเจน
ผมมอง ผมมองรูปไมค์ผมมันไม่ขึ้น <laughs> ก็เลยนึกว่าไม่ได้ยินเสียงนะ ก็ ผมก็มองกลับไปข้างหลังว่า ไอ้แผนไอ้แผนที่ต้องใช้ ห้าเนี่ย เราเราก็อาจจะไปได้นะแต่ว่าถ้ามองกลับไปข้างหลังแล้ว คนที่เราจะชวนเนี่ยมาลงหมื่นห้าเนี่ย เขาจะตามไปได้ไหม นะ เราก็เลย ยังยังไม่ตกลงอะไรกันมากมายสองสามวันต่อมาอาจารย์ก็บอกว่าผมเจอแล้ว ลงทุนน้อย พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เอง มาฟังแผนดู เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมก็ได้ฟังอาจารย์พูดก็ยังเข้าใจนะครับแล้วผมก็โอเค แต่หลังจากนั้นสองสามวันผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับมันก็ติดงานในการ ช่วยลูกชายในเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างอยู่ พอเสร็จงานนะครับผมก็เริ่มลุยเลยวันที่หนึ่งกุมภาเริ่มลุยเลยนะครับ ผมลาออกจากงาน <laughs> ลาออกจากงานที่ช่วยลูกชายนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาผมสลัดทิ้งหมดเลยผมเริ่มงานวันที่หนึ่งกุมภาวันที่เจ็ดกุมภาผมก็เป็น เอ เอ็ม วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาผมก็เป็น เอ ที ช้ากว่าอาจารย์ก็แปดวันนะครับ เราร่วมงานกันเนี่ย เราจัดประชุมร่วมกัน ต่างคนต่างหาสมาชิก ผมไม่เคยขอใครนะครับไม่เคยขอให้ใครมาช่วยไม่เคยขอให้ใคร เอามาวางให้หน่อยเอามาต่อให้หน่อย ผมหาเองนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อเขาลงทะเบียนเนี่ยในลิงก์ของเราเนี่ยนะครับ มันจะย้ายไปไหนไม่ได้ เราจะบอกเขาว่าดี แต่ให้ไปลงกับคนอื่น มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เขาจะคิดยังไง การช่วยเหลือกันในทีมงานก็คือการให้ข้อมูล ให้วิธีการทำงาน ก็เปรียบเสมือนการสอนให้คนอื่นตกปลากิน ไม่ใช่เราตกปลาให้เขากิน พวกเราคงเคยได้ยินนะครับกับการบอกกล่าวการสอนงานในทำนองนี้นะครับ ผมทำงานก็ไม่มีอะไรมากนั่งโพสต์นอนโพสต์ทั้งวันทั้งคืน ผมใส่ใจกับมันมากมุ่งมั่นทุ่มเทกับมัน ทำมันอย่างมีความสุข ปรับทัศนคติตัวเองให้ดี ทุกเรื่อง มองในแง่ดีไปหมด ไม่งอแงไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแม้ เรื่องเงินที่จะลงทุนเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะหาไม่ได้ ถ้าคุณเข้าใจ ถ้าคุณรู้ผลตอบแทนจะได้มาจาก Fingo นะ ลงทุนอย่างอื่นนะมาเยอะแยะขาดทุนมาเท่าไหร่ โดนโกงไว้เท่าไหร่ ผมคิดนะ ผมให้อภัย มันเป็นกรรมเก่า ถ้ามันเป็นกรรมใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงมาชดใช้เราเองนั่นแหละ คำว่าไม่มีเงิน คำว่าไม่มีเงินอัปเกรด มันเป็นเพียงข้ออ้างครับ จริงใจที่จะลงทุน ตั้งตัว ตั้งใจทำมาหากิน ทำร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลาบยังมากกว่าหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่า ทำเถอะครับทำอย่างตั้งใจมุ่งมั่นทำไป ไม่นานก็สำเร็จ ถ้าคุณจริงจังกับอนาคตอันก้าวหน้า ถ้าคุณมีความคิดที่ดีๆอยู่ในหัว โอกาสนี้ดีที่สุดแล้วครับสำหรับคุณ ความขยันเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จ ความเพียร เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนได้ ความเพียรต่างจากความขยันก็คือ ขยันอย่างสม่ำเสมอ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ครับ ลงมือทำให้เต็มที่ อุปสรรคคือหนทางสู่ความสำเร็จ ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างคืองานที่เราจะต้องแก้ไขให้ได้ คุณแก้ปัญหาได้มากคุณก็สำเร็จมาก ล้มแล้วลุก คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ครับ ผมทำเนี่ยนะครับ สามรหัสตอนนี้รหัสแรกเป็น เอ ที ไปแล้ว รหัสที่สองกำลังจะเป็น เอ ที เหมือนกัน นะในไวๆเนี่ยนะครับ แล้วรหัสที่สาม ขึ้น เอ เอ็ม วันนี้เอง นะครับ ผมก็ยังมองไม่ออกว่า คนที่ทำ ตั้งใจทำอยู่เนี่ย แล้วทำไม <laughs> ทำไมเขาช้า ทำไมเขาไม่ขึ้นสักที นะคนที่ขึ้นก็คือโอเคนะครับ แต่ผมมองว่าเอ๊ะเขาตั้งใจขนาดไหนเขาใส่ใจกับมันขนาดไหน นะครับ ผมอยากจะบอกว่า ใครจะชิงใครจะชังผมไม่ว่า ใครจะบ่นใครจะด่าข้าไม่สน เกิดชาตินี้ข้าขอห่างความยากจน อุทิศตนให้กับงานไม่วานใคร เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราต้องทำได้ ไม่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ ดูน่าอายนะขอให้พวกเราตั้งใจมุ่งมั่นทำแล้วจะประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับ